ก็ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไทยนิดหน่อยนะในเรื่องเกี่ยวกับการที่ไทยเขาช่วยในตอนที่เกิดเขมรแดงขึ้นมา ทั้งที่จริงๆแล้วการที่ไทยเข้าไปช่วยเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเหมือนกันแต่ว่าประเทศไทยมีมนุษยธรรมครับก็เลยช่วย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าทางเขมรก็ได้หักหลังทรยศเนรคุณเรา จุดเริ่มต้นของเขมรแดงตอนนั้นนะก็เป็นช่วงประมาณปี 1979 พลพตนี่เขาก็เข้ายึดกรุงพนมเปญครับทีนี้ก็มีระบบแบบว่าสุดโต่งเลยที่โลกจดจำว่ามันโหดร้ายที่สุดระบบหนึ่งในศตวรรษนั้นก็คือกสิกรรมบริสุทธิ์ ระบอบนี้ก็จะเป็นการกวาดต้อนชาวเมืองออกไปทำงานทำไร่ไถนาครับปัญญาชนจะถูกประหารก็คือห้ามมีคนฉลาดนะวัดโดนทำลายด้วยโรงเรียนถูกสั่งปิดสังคมนี่คือถอยหลังเข้าสู่ยุคมืดเลย ก็ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมเลยแหละในการประเมินยุคนั้นนะเขาบอกว่าชาวเขมรประมาณ2ล้านคนก็เสียชีวิตจากการโดนประหารโดนทรมานด้วย ทั้งความอดอยากอีกแล้วก็โดนสั่งให้ทำงานหนักเกินมนุษย์ ในตอนนั้นน่ะนานาชาติเขาแทบจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลย ด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศข้างเคียงเขาไงพอประเทศนั้นเจอแบบนี้ก็มีการหนีเข้ามาในประเทศไทยครับ ก็หนีมาจากพลพตนี่แหละหนีมาจากเขมรแดงนโยบายตอนนั้นที่เขารู้จักกันดีก็คือทุ่งสังหาร ชาวเขมรบางส่วนก็หนีรอดได้แล้วก็หนีเข้ามาในประเทศไทยครับก็มายังต่อเนื่องเลยอย่างมหาศาลน่ะกลายเป็นว่าไทยนี่ต้องแบกรับภารกิจด้านมนุษยธรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ จริงๆแล้วตอนนั้นประเทศเราก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงกับอธิปไตยแต่ว่ามนุษยธรรมมาก่อน ก็เลยนำมาเป็นแนวทางในการช่วยเหลือชาวเขมรเหล่านั้นแหละ ตอนนั้นที่นับได้แบบเลขกลมๆเลยนะประมาณ 200,000 คน แต่ละคนนี่คือสภาพอ่อนแออิดโรยขาดอาหารอย่างหนักคือใกล้ตายแล้ว โดยเฉพาะแถวๆสระแก้วอรัญญประเทศแล้วก็ศรีสะเกษ เขมรแดงนะเคยปะทะกับทหารไทยเหมือนกันนะเพราะว่ามีการรุกล้ำพื้นที่ชายแดนมีการฝังกับระเบิดแล้วก็ข้ามแดนมาโจมตีด้วย ความวุ่นวายมันไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นนะเพราะว่ามันจะมีแรงกดดันจากมหาอำนาจตอนนั้นมันเป็นช่วงสงครามเย็นครับ ไทยนะอยู่ในจุดกึ่งกลางเลยระหว่างมหาอำนาจทั้งจีนสหรัฐกับเวียดนามตอนนั้นเวียดนามถือว่าเป็นกองทัพกองทหารที่ใหญ่เหมือนกัน แล้วแต่ละฝ่ายนะต่างมีผลประโยชน์กับเขมรทั้งนั้น แต่เขมรก็ดันมาขอความช่วยเหลือจากไทยนะไทยก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับเขาเลยอยากช่วยตามหลักมนุษยธรรม แม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เราเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชาวประชาชนชาวเขมรนี้ ต่อมาเวียดนามไม่ไหวครับ ก็บุกโค่นล้มเขมรแดงเลยในปี 1979 ช่วงนั้นนะ ประชาชนหลายแสนก็หนีทะลักเข้ามาชายแดนไทยอีกแล้ว รัฐบาลไทยก็เลยจัดตั้งค่ายผู้ลี้ภัยขึ้นมา มีหลายค่ายเลยนะ แต่ว่าค่ายที่มีชื่อเสียงก็คือค่ายเขาอีด่าง ค่ายกำปงเจริญ แต่ละค่ายนี่ก็ไม่ต่ำกว่าหลักแสนคน แต่ทีนี้คนมาอยู่กันเยอะมันก็มีผู้ป่วยเยอะด้วยเหมือนกัน ไทยก็ร่วมมือกับทาง UN นั่นแหละจัดตั้งโครงการที่ให้ความช่วยเหลือด้านอาหารและยารักษาโรคจากนานาชาติ ก็ส่งเข้าไปยังชาวเขมรนี่แหละที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็พื้นที่ในป่าลึก นี่ขนาดว่าเขายังไม่ได้เข้ามาในเขตประเทศไทยนะ ไทยยังอยากจะไปช่วยเขาขนาดนั้น โครงการนี้นะ่ะช่วยชีวิตคนนับล้านไม่ให้เสียชีวิตจากความอดอยาก คนนับล้านนั้นคือชาวเขมรนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มครับในฝั่งไทยเพื่อที่จะรักษาคนที่บาดเจ็บจากสงคราม อนุญาตให้องค์กรการกุศลกับ NGO ต่างชาติเข้ามาช่วยเหลือ ในเขตพื้นที่ไทยนะ เพื่อช่วยชาวเขมรโดยเฉพาะ และทหารไทยจำนวนมากนะเขาต้องแบ่งกำลังพลเพื่อที่จะมาคอยคุ้มครองชาวเขมรเหล่านี้ไม่ให้ถูกโจมตี ก็เหล่าทหารไทยนี่แหละครับที่โดนพวกเหล่าชาวเขมรโจมตีอยู่จนปัจจุบันนี้ ก็อาจจะไม่ได้สำนึกเลยว่าที่เกิดมาจนมีชีวิตจนป่านนี้ได้น่ะ เป็นเพราะไทยช่วยคุณไว้หรือเปล่า ไม่งั้นคุณอาจจะไม่ได้เกิดมานะ ลองถามปู่ย่าตายายคุณดูสิว่าไทยช่วยอะไรบ้าง หรือว่าปู่ย่าตายายก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน อ่ะแต่ทีนี้ผลกระทบจากการที่ไทยช่วยเนี่ยก็ตามมา อย่างแรกเลยไทยได้โดนข้อกล่าวหาว่าสนับสนุนเขมรแดงซะอย่างนั้น เพราะว่าในช่วงสงครามเย็นไทยกับจีนก็มีผลประโยชน์ร่วมกันในการสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของเวียดนาม ตอนนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตไงเวียดนาม ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าไทยน่ะปล่อยพื้นที่ชายแดนให้เขมรแดงใช้เป็นฐานที่มั่น แต่เขาไม่รู้นะว่าไอ้ที่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่เขมรแดง แต่เป็นเขมรธรรมดานี่แหละที่ไทยช่วยอยู่ แต่ละคนก็ไม่มีปัญญาจะไปสู้รบกับใครได้ ต่อมาก็เรื่องปัญหาชายแดน ก็เพราะว่าเขมรหนีมาฝั่งไทยเยอะนี่แหละ แล้วก็มีค่ายผู้ลี้ภัยให้ด้วย เขมรแดงเขาโดนสั่งมาแบบนั้นก็เลยจะต้องบุกมาฆ่าชาวเขมรให้ได้ ก็เลยข้ามแดนมาปะทะกับทหารไทยด้วย ยิงปืนใหญ่ตกใส่หมู่บ้านฝั่งไทยเยอะเลยครับ รวมไปถึงมีการฝังทุ่นระเบิดด้วยนะ จนถึงทุกวันนี้นี่น่าจะยังเก็บกู้ไม่หมด มันก็สร้างความเสียหายต่อชาวบ้านด้วยที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้น อ่ะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เขมรแดงเป็นเขมรปกติก็ยังมาฝังระเบิด และที่ถือว่าเลวร้ายต่ำช้ายิ่งกว่านั้นก็คือเมื่อเขมรน่ะกลับไปสู่เสถียรภาพในยุคต่อมา รัฐบาลแล้วก็สื่อเขมรบางส่วนสร้างภาพบอกว่าไทยนะได้ประโยชน์จากความทุกข์ยากของเขมร ทั้งๆที่ในความจริงนะไทยนะคือประเทศแรกเลยที่รับภาระหนักที่สุดในด้านมนุษยธรรม ไม่ต้องช่วยก็ได้นะที่จริงนะแต่พอช่วยเรากลายเป็นว่ามาบอกว่าเราเนี่ยได้ประโยชน์จากเขาประโยชน์อะไรวะ ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์ทีนี้หลังจากที่สงครามสิ้นสุดไทยก็หวังว่าจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีจากการช่วยเหลือนะคือเราเคยช่วยคุณเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นดันกลายเป็นตรงกันข้ามครับในหลายอย่างเลย อย่างเช่นข้อพิพาทดินแดนปัญหาเรื่องเขตแดน ทั้งปราสาทพระวิหารพื้นที่โดยรอบก็โดนหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าไทยนะเคยเป็นด่านหน้าที่ช่วยชีวิตชาวเขมรจำนวนมหาศาล มีการปลุกกระแสชาตินิยมโดยเฉพาะกับนักการเมืองเขมรจะใช้การต่อต้านไทยเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสร้างความสามัคคีภายในให้เลือกเขา และความทรงจำที่ไม่ถูกพูดถึงก็คือเรื่องที่ผู้ลี้ภัยหลายแสนคนเขาเคยรอดชีวิตจากค่ายในฝั่งไทย แทบจะไม่ถูกกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ของเขมรเลยนะทั้งๆที่พวกเขาน่ะคือหลักฐานว่าคนไทย เคยแบ่งปันน้ำอาหารและที่พักพิงในวันที่เขมรไม่เหลืออะไรเลย บทสรุปของพฤติกรรมเหล่านี้มันก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือคำว่าเนรคุณ บทเรียนที่ประเทศไทยได้รับนะอย่างแรกก็การช่วยเหลือไม่การันตีมิตรภาพ ไทยนะได้เรียนรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการยื่นมือช่วยเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเขมรในยามลำบาก มันก็ไม่ได้หมายความว่าอีกฝ่ายเขาจะจดจำหรือว่าสำนึกบุญคุณเสมอไป อย่างที่สองก็คือภูมิรัฐศาสตร์นี่คือความจริงที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าทางเขมรนะมันต้องเล่นเกมแบบนี้กันตลอดเลยเล่นเกมการเมืองแล้วการเล่นเกมการเมืองแต่ละครั้งก็มักจะดึงไทยไปเป็นฝ่ายตรงข้าม ก็เหมือนประมาณว่ามีผู้นำอยู่สองคนชาวบ้านก็ไม่รู้จะเลือกใครดีแต่ว่าผู้นำคนหนึ่งน่ะ เขาบอกว่าจะไปรบกับประเทศไทยทีนี้ชาวบ้านเขมรก็มารวมกันเป็นจำนวนมากเลยชอบไอ้คนนี้นี่แหละ แล้วก็ในเรื่องของความทรงจำเนี่ยแหละสำหรับคนไทยจำนวนมาก ภาพความโหดร้ายของเขมรแดงนี่ยังอยู่ในความทรงจำนะมันไม่ธรรมดาเลยทั้งเสียงระเบิดชายแดนทั้งภาพผู้ลี้ภัยนับแสนที่อพยพเข้ามา ตอนนี้แค่เราเห็นจำนวนชาวเขมรที่เขาแห่กันกลับบ้านเยอะขนาดนี้เราก็ว่าน่าตื่นตาตื่นใจแล้วใช่ไหม แต่ในตอนนั้นดิที่อพยพเข้ามาครับแล้วแต่ละคนสภาพแบบว่าขอทานมาเลย ในตอนนี้สำหรับในเขมรแล้วแทบจะไม่ถูกเล่าด้วยน้ำเสียงที่ยกย่องไทยเลย อาจจะไม่พูดถึงเลยด้วยซ้ำมั้งก็พูดแต่ว่าไทยได้ผลประโยชน์จากตรงนั้น เรื่องนี้นะมันมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะของหลายๆประเทศเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทย ถ้าจะไม่มีสักประเทศหนึ่งบันทึกไว้ก็น่าจะเป็นเขมรเนี่ยแหละครับเราไปหาดูย้อนหลังได้ ภาษาอะไรก็เจอเพียงแต่ว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็บันทึกไว้เป็นแบบว่าคร่าวๆแบบหยาบๆไปนะไม่ได้ละเอียดมาก ทีนี้เห็นแล้วหรือยังว่าอุปนิสัยประจำชาติของแต่ละประเทศเป็นยังไง ต้องเรียกว่าเป็นอุปนิสัยโดยรวมประจำชาติเลยครับ ไม่ใช่ว่าแค่รายบุคคลแล้วนะแบบนี้ เพราะถ้าเกิดว่ามีคนไทยจำนวนส่วนน้อยมากเลยที่มีมนุษยธรรมแบบเนี้ย เรื่องราวดีๆ มันก็จะไม่เกิดขึ้นหรอก เพราะว่ามีแค่ส่วนน้อยเขาคิดกัน ส่วนทางประเทศเขมรถ้าเกิดว่ามีแค่คนจำนวนน้อยที่เป็นแนวคนเนรคุณนะ เรื่องเนรคุณขนาดใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นได้หรอก ก็คือเขาก็ต้องช่วยกันเนรคุณเป็นกองทัพเนรคุณขนาดใหญ่นั่นแหละ มันถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็อย่างที่เห็น เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ